ที่สไลด์นะฮะแล้วก็ในตำแหน่ง A เนี่ยจะเห็นว่าผมจะเขียนคำว่า bearish engulfing ถ้าหากว่าเรามองมันเป็น double action นะฮะเราเรียกมันว่า bearish engulfing แต่ถ้าหากว่าเรามองมันเป็น single action เราจะเห็นว่าข้างๆแท่งเทียนสีดำของ bearish engulfing นั้นจะมีรูปแบบที่เรียกว่า hanging man อยู่ เห็นไหมฮะคือถ้ามีการส่งเสริมกันในลักษณะนี้เนี่ยรูปแบบ engulfing ที่มีแท่งเทียนที่มีลักษณะคล้ายกับสัญญาณกับตัวเดียวกันเนี่ยขึ้นมา มันก็ยิ่งทรงพลังมากขึ้นเท่านั้น เห็นไหมฮะ ในตำแหน่งแท่งเทียนในวันแรก real body มันจะเป็นแท่งเทียนที่เราเรียกว่า hanging man นั่นคือเราหมายถึงว่าถ้าเรามองมันเป็นแบบ single action หรือว่าแท่งเทียนแบบแท่งเดียว แต่ถ้าหากว่าเรามองมันเป็น double action ก็คือเราจะเรียกมันว่า bearish engulfing นะฮะ และหลังจากนั้นตลาดได้ร่วงลงมาในตำแหน่ง B เราก็จะเห็นว่า bullish engulfing เกิดขึ้นมาและ ในตำแหน่ง B แท่งเทียนสีดำนั้นจะเห็นว่ามันคือรูปแบบ hammer นะฮะตลาดหลังจากนั้นตลาดก็ทะยานขึ้นไป และเราสามารถใช้ รูปแบบ bearish engulfing ในตำแหน่ง A นั้นเป็นแนวต้าน ก็ได้เช่นกัน นะฮะ ต่อไปเป็นรูปแบบ